รักครั้งใหม่ของเง็ก กัลยา เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถ ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับคุณเง็ก กัลยา ดารานักแสดงมากฝีมือ ที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมาอย่างหลายเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มีผลงานในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานสำหรับคุณเง็ก ที่ล่าสุดเผยถึงเรื่องราวความรักถูกสามีคนเก่านำลูกชายไปนานกว่า 10 ปี โดยเง็ก กัลยาได้ออกมาเผยความในใจล่าสุด ถึงเรื่องของการพลัดพรากกับบุตร โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานสำหรับนักแสดงมากฝีมือ เง็ก กัลยา ที่เคยแต่งงานมาแล้ว แต่น้อยครั้งที่เจ้าตัวจะออกมาพูดถึงเรื่องครอบครัว คือมันผ่านมานานมาก เพราะตอนนี้ลูกชายก็ 20 ปี ซึ่งตอนที่แต่งงานก็แต่งกันเงียบๆ ไม่ได้มีพิธีการอะไรใหญ่โต ถามว่าตอนนั้นปิดข่าวเรื่องครอบครัวไหม มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าปิด คือช่วงที่เรามีสามี มีครอบครัว ก็เลี้ยงลูกใช้ชีวิตไปตามปกติ แต่ด้วยผ่านมาสักระยะเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็เลยต้องแยกทางกัน ไปใช้ชีวิตคู่ได้สักประมาณ 4 ปีกว่า เหตุผลหลักที่ต้องตัดสินใจแยกทางกับสามี คือการที่ผู้ชายเจ้าชู้ ถึงแม้ว่าจะผ่านมาแล้ว เรื่องมันก็จบ รู้สึกได้ว่าอันนี้ไม่ใช่ หลังจากแยกทางกันไป ก็ไม่ได้เจอลูกอีกเลย ช่วงแรกๆก็มีการตกลงว่าดูแลลูกคนละอาทิตย์ ผ่านไปสักพัก เขาก็พาลูกย้ายโรงเรียนหนีเราไป ตอนนั้นเราตกใจมาก เราก็ตามหาไปจนทั่ว แต่ไม่เจอ หามาเรื่อยๆ จนได้มีการพูดคุยกับตัวเขา และเขาก็ขอเอาลูกไปเลี้ยง หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เจอลูกอีกเลย สาเหตุที่ไม่ให้ลูกเจอเรา ซึ่งเราก็ไม่รู้เหตุผลของเขาคืออะไร วันที่ได้เจอลูกจริงๆ ก็มาถึง หลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆเบาลง เบาลงให้เราได้มีโอกาสเจอลูกบ้าง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี เหมือนรักแรกพบ เจอแล้วตื่นเต้น มันก็ผ่านมานาน ซึ่งตอนนี้เราก็ดีต่อกันแล้ว ตามความรู้สึกของเรา คือเรื่องมันผ่านไปนานแล้ว เรารู้สึกโอเคขึ้น อีกอย่างก็ไม่ได้ยึดติดอะไร ตอนนี้ก็มีแฟนหนุ่มมาดูแล คือจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกันอยู่มาตั้งนานแล้ว มันก็เป็นช่วงที่เราแยกทางกัน กลับมาคบกันใหม่ รวมๆก็ประมาณ 17 ปี